สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ NFG1258 นะครับ ใน โรบล็อก map บล็อกฟุตนะครับ ก็ต่อยอดจากคลิปที่แล้วเลยนะครับก็เป็นคลิป ปราบ ราชากอริลล่านะครับ ก็ฝากดูด้วยนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา แล้วก็มาฟาร์มเลเวลกับพวกโจรสลัดพวกนี้เลยนะครับ ก็นะครับตอนนี้ผมมีเลเวลอยู่ที่เลเวล59นะครับ ดูจาก มุมซ้ายล่างนะครับ แล้วก็ ตอน นั้นผม <coughs> ขออภัยครับ ผมกินผลสายฟ้าเข้าไปนะครับแล้วตอนนี้ ผมก็ซื้อดาบคาตานะคู่ในราคา 12,000 บาทแล้วก็หนังกระติกครับ จริงๆผมมีปืนนะครับ ก็เราใช้ปืนนะครับ การหลอกล่อ นะครับ ก็นะครับ ไป ต่อสู้ต่อเลยครับ แดดนะครับฟันเนี่ย ชินะครับ เราต้องรับ quest นะครับเพื่อที่ เราจะได้ความเลเวลง่ายขึ้นนะครับ ก็ ถือว่าเป็นเรื่องดีอย่างหนึ่งนะครับ แรกนะครับ ตีแม่ม ไปเจอกันที่เลเวล60ครับ เอาละครับตอนนี้ก็ผมเลเวล60แล้วนะครับมี AP อยู่ประมาณ 8,670 ทับ 24,676 นะครับ ผมควรอัพอะไรดีครับ ระหว่างพลังโจมตีระยะประชิดพลังป้องกันพลังดาบพลังปืนแล้วก็ผลปีศาจครับ ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปบ่อยๆนะครับ ก็ ผมจะอัพเป็นตอนนี้เลือดผมน้อยครับอัพเป็นพลังป้องกันนะครับ <coughs> ผม ดูเหมือนว่าคลิปนี้จะเงียบๆหน่อยนะครับเพราะเป็นคลิปที่2เองครับ แล้วนี่อะไรเอ่ย ช่างมัน เราไปตีบอสกันนะ และดูด้วยว่าผมจะสู้บอสได้หรือไม่ เอาบอสหาย Are you kidding me? ธรรมดามันอยู่ตรงนี้ นั่นแหละตก ขึ้นไป น่าเสียดายครับบอสหาย ผมไม่ตึงครับเพราะผมเพิ่งเริ่มเล่นเมื่อวาน ก็คลิปนี้ก็ ไม่น่าจะมีอะไรมากนะ ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้อาจจะสั้นเหมือนคลิปเมื่อวานนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ